และเด็ดขาด พี่น้องคนเสื้อแดงครับ เดี๋ยวเรา จะทำความเข้าใจกันก่อน ว่าเราจะหาทำยังไงดูขั้นตอน ตอนนี้ขอพบท่านสัปดาห์ต่อ
ท่านตัวแทนที่ อยู่ในโรงแรมที่นี่ ขณะนี้นี่ตัวแทนของเรา ที่อยู่ที่นี่อลิสมัน จะทำหน้าที่ในการยื่นหนังสือ และผมจะทำหน้าที่บอกพี่น้องมวลชน เสื้อแดงที่อยู่ที่นี่ ถ้าสี่โมงเย็นแล้ว ไม่มีการตอบสนองในรูปแบบใด เราจะนำคนเสื้อแดงเดินเข้าไปยื่นหนังสือภายในอาคารนี้พี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องการ ที่ถือธงแดง เพื่อให้ต่างชาติได้เห็น ให้พี่น้องสื่อมวลชน ได้ทำหน้าที่ และกระจายภาพไป ขอให้พี่น้องที่ชักธงถือธงอยู่เดินตั้งแถวอยู่บริเวณด้านหน้าครับพี่น้องตั้งแถวเลยครับ เรากำลังจะวัดใจดูว่ารองนายกฝ่ายความมั่นคง